สวัสดีค่ะ ปูแอปเบลนะคะ ก็จะบริหารเกี่ยวกับก้นแล้วก็ต้นขาเช่นเคยนะคะ ยังไงแล้วก็ไม่ยากค่ะ เพื่อนๆทำตามได้ ปูจะทำ2เซตนะคะ เซตละ20ที เวลาเรายก ลำตัวขึ้นนะคะ เรายกสะโพกขึ้น เราจะต้องเกร็งก้นไว้ด้วยนะคะ1เซตผ่านไปนะคะ ก็พักสัก 30 วินะคะ แล้วเราก็ทำต่อเซตที่2 อย่าลืมนะคะ ถ้าเรายกสะโพกขึ้นแล้วเราไม่เกร็งก้น มันก็จะไม่เห็นผลนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเกร็งก้น ก็คือขมิบก้นเข้าไปนะคะ ปูจะเริ่มเซตที่2นะคะ โอเคนะคะ